เรื่องของการยื่นคำร้องขอให้บุคคลเป็นคนไร้ความสามารถ ท่านรู้หรือไม่ครับว่าเมื่อปรากฏว่าในครอบครัวของท่านนะครับ หรือว่าในสถานที่ต่างๆ เมื่อปรากฏว่ามีบุคคลที่นะครับเจ็บป่วยนะครับ เช่นติดเตียงนะครับ ไม่สามารถจัดการเรื่องของนิติกรรมต่างๆได้เนี่ยท่านสามารถมาขอรับความช่วยเหลือจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องมาหาครับ เมื่อปรากฏว่า บุคคลเหล่านั้นไม่สามารถจัดการเรื่องนิติกรรมต่างๆได้นะครับ เช่นว่าจะต้องมีการเบิกเงินที่ธนาคาร หรือว่าจะต้องมีการโอนเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับ เมื่อเขาเป็นคนที่ไม่สามารถจัดการงานเองได้นะครับ จะต้องยื่นคำร้องนะครับ ต่อศาลขอให้สั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนไร้ความสามารถ และตั้งนะครับทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียเป็นผู้อนุบาล และผู้อนุบาลนี้ก็จะ ไปทำการแทนนะครับ บุคคลไร้ความสามารถนั้นนะครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ครับผมอย่างในเขตพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ แกเจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ แล้วปรากฏว่าแกมีเงินฝากในธนาคาร แล้วก็มีเงินบางส่วนที่รัฐให้ความช่วยเหลือ และก็โอนมาไว้ที่บัญชีธนาคาร แต่มีความจำเป็นครับจะต้องเบิกเงินเพื่อนำมารักษาตัว แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุขัดข้องครับ เนื่องจากว่าธนาคารก็แจ้งว่าผู้ป่วยจะต้องมาเบิกเองนะครับ เมื่อเกิดเหตุขัดข้องเช่นนี้แล้วนะครับ ผมพนักงานอัยการเราก็ยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือครับ โดยแนะนำว่าก็จะต้องมีการยื่นคำร้องนะครับ ต่อศาลนะครับ เพื่อที่จะนะครับตั้งนะครับทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียเป็นผู้อนุบาล เพื่อที่จะทำให้สามารถเบิกเงินนะครับในบัญชีธนาคารนั้นไปรักษาผู้เสียหายหรือผู้ป่วยท่านนั้นได้นะครับ บริการเหล่านี้อัยการของเรานะครับ ให้บริการท่านนะครับในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาลักษณะข้อเท็จจริงใกล้เคียงเช่นนี้นะครับ ถ้ายังไม่ดำเนินการยื่นเบื้องต้น ท่านสามารถเข้าไปติดต่อพูดคุยขอคำปรึกษาจากเราก่อนได้ ว่าจะดำเนินการอย่างไร จะต้องเตรียมเอกสารอย่างไรนะครับ แล้วก็จะต้องมีกำหนดระยะเวลาดำเนินการอย่างไร ฉะนั้นถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงอัยการดังสโลแกนที่ว่าอัยการช่วยได้ครับ